ตอนนี้อยู่บนรถไฟสายสั้นๆนะคะ จากซัลซ์เบิร์กจะไปที่เบอร์โมสค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เขาจะจอดอยู่ทั้งหมด ยี่สิบห้า sta เอ้ยไม่ใช่จอดอยู่ทั้งหมด สิบห้า station นะคะเบอร์โมสจะเป็นสถานี รองอันดับสุดท้ายของรถไฟสายนี้ค่ะ พอเป็นสายสั้นๆ เราไม่ต้องซื้อตั๋วก่อนนะคะ ขึ้นมานั่งได้เลย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บตั๋วค่ะ ซึ่งค่าเดินทางจากซัลซ์เบิร์กไปเบอร์โมสนะคะ อยู่ที่คนละประมาณ หกจุดสองศูนย์ ยูโร นะคะ ไปทานข้าวบ้านพี่ดำกันค่ะ คิดถึงมาก ขอกอด
อ่า
กอดเลย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาครับครับ ทักทายแบบฝรั่งเอา ยังไงจ๊ะเอาแม่ไม่แนะนำกันเหรอ
ตะกี้แนะนำบนรถไฟไปแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปแนะนำต่อที่บ้าน
ไปครับไปครับ
ใช่ไหมคะ
หมู่บ้านเดี๋ยวถัดจากบ้านไปสองหลัง
จำได้เลยบ้านพี่ดำ
นี่ก็ซุปเปอร์พี่ดำปั่นจักรยานมามาซื้อของ
อืม
นี่ร้านพาราโซร้านอาหารอิตาเลียน
ค่ะ อร่อยไหมคะ
อร่อยแต่ไม่ค่อยอยากไปสนับสนุนมันเป็นพวกเลบานอน
อ๋อ เป็นพวกเลบานอน
แล้ว ก็ไม่ได้แบบ นั่นเชื้อชาตินะแต่เขาแบบ
อืม
มีคดีเรื่องยาเสพติด
ซึ่งเขาเป็นเจ้าของร้าน มีมีมีคดีแต่ว่าเขาก็ยังทำมาหากินอยู่ใช่ไหมคะ
เขาโดนจับไปแล้วนี่รุ่นใหม่แล้ว generation ใหม่แล้ว
อ๋อ แต่ก็เลยรู้สึกแบบมันแปดเปื้อนอ่ะ มันดูเทาๆดำ
ก็ไม่อยากไปอ่ะคือเรามีความรู้สึกเขาก็จะเป็นกลุ่มคน
ๆอืม
เลบานอนอยู่อีกเป็นพวก
เลบานอนที่เข้ามาก็เป็นมิจฉาชีพเย
มาก
อะมาเป็น pickpocket อะไรต่ออะไร
ใช่
สร้างความเดือดร้อน
ตรงบ้านพี่ดำก็ตรงบ้านตรงข้ามกับบ้านสีเขียวเนาะ
ค่ะ
จะถึงบ้านพี่ดำกันแล้ว
ว่าจะเห็นดอกทานตะวันนี่รุ่นสองทานตะวันก็หมดละมันเริ่มเหี่ยวแล้ว
เราก็ได้มาอีกครั้งหนึ่งณแห่งนี้บ้านพี่ดำ
อีกครั้งหนึ่งด้วยความคิดถึง
ฟักทองผลใหญ่ๆซ่อนไว้อยู่หลังบ้านพี่ดำ
ตอนนี้ขนมาหน้าบ้านนะปีนี้ปลูกน้อยมากเลยไม่ไม่ได้ผลผลิตไม่ค่อยเยอะ
ตอนนั้นที่พี่ลำแต่งงานกับพี่โจ พี่โจก็ซื้อบ้านหลังนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ยเหรอคะ
เขาบ้านหลังนี้สร้างมาสามสิบเอ็ดปีแล้วค่ะ
โอ้
โอเค welcome
ไปไปคิดถึงอ่ะคิดถึงบ้านหลังนี้ เมื่อปีหกหนึ่งนะคะ เป็นเป็นปีแรกเลยที่มามาเที่ยวยุโรปนานๆอ่ะหลายๆวันคือเป็นครึ่งเดือนเลย แล้วก็มาซาลซ์เบิร์กเนี่ยก็คือมาที่บ้านหลังนี้เลย แล้วรู้สึกอบอุ่นมาก อืมคือแล้วก็เป็นแขกคนแรกๆเลยนะคะ ของของพี่ดำที่ที่ทำบ้านพักโฮมสเตย์ขึ้นมา ก็ก็คิดถึงตลอดว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาแล้ววันนี้ก็ได้กลับมาจริงๆเนาะวันนี้มาทานข้าวที่บ้านพี่ดำนะคะ
ดูข้างหลังก่อนต้นอะไร
ใช่แล้วนี่ กล้วยที่สามารถเติบโตได้ทุกหนแห่งบนโลกใบนี้
เป็น เป็นอะไรอะต้นไม้พิเศษของที่นี่เลยแหละนะ
ใช่
อ่า ไปดูกันครับ ไปเลย
โอ้ยคิดถึงเหมือนบรรยากาศเก่าๆที่เคยมาเลยค่ะจริงๆคิดถึงกลิ่นอาหารคิดถึงทุกสิ่งทุกอย่าง
ดินเนอร์โต๊ะแห่งนี้แหละครับ
ที่อบอุ่นมากๆตอนนั้นจำได้ว่ามาแล้วอากาศยังเย็นอยู่เลย
ใช่
แต่ที่เปลี่ยนไปนะคะ เดี๋ยวให้ดู ตอนนี้พี่ดำติดกระจกปิดแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนั้นที่พวกเรามา ครัวยังเป็นครัวเปิดอยู่นะคะ แต่สงสัยว่ามาพักหลังรับรับแขกเยอะ
กลิ่นอาหารออกมากทำอาหารไทยกลิ่นมันรุนแรงมากไข่เจียวขึ้นไปถึงชั้นสอง
<laughs> รับแขกเยอะ อ่า ขนาดนั้นเลยพี่ดำก็เลยต้องติดกระจกเรียบร้อย
ทำให้ช่างมาทำ
ใช่บุ๊กจำได้อย่างนี้เลยนะ
อุ้ยเก่งมากอ่ะจำได้แม่น
เดี๋ยว จำได้หมด จามแปมจำเป็นคน
ไม่มีกระจก
นี่สังเกตนี่นี่เตรียมให้กับอ่าแขกที่จะมาพักที่บ้านพี่
จำได้หมดเลย
มี
ดำใช่ไหมฮะ
ค่ะมีผลไม้ทานแบบนี้ตลอดปีเอาไว้ให้แขกแล้วก็บอกว่าแขกสามารถหยิบทานได้
อืม ค่ะ อืมลายมือสวยด้วย อยากขึ้นไปดูห้องนอนที่เคยนอนอ่ะเดี๋ยวให้พี่ดำพาไปดีกว่า
ไปนั้นเชิญเชิญ
ไปดูค่ะ ไปดูห้องนอนที่เคยนอน ห้องนอนที่อบอุ่นของเรา
เชิญค่ะตอนนั้นน้องปุ๊กนอนห้องสีเหลืองเนาะ
เหลืองค่ะ
นี่เนี่ย
ห้องนี้เลยที่ปุ๊กเคยนอน ใช่แล้ว แล้วปุ๊กก็นอนฝั่งนี้นะคะ
จำแม่นนะ
ใช่จำได้ว่าเป็นคืนที่เงียบสงบนอนหลับสบาย อากาศดีแล้วก็พี่แป๋งพี่แป๋งนอนฝั่งนี้ ห้องน้ำจะอยู่อีกห้องถัดไป
ใช่ห้องถัดไปจะเป็นห้องน้ำ
ห้องถัดไปเป็นห้องน้ำ
แล้วก็ห้อง ห้องสีฟ้าปัจจุบันนี้เป็นมีสามเตียงแล้วค่ะหนูปุ๊ก
เหรอคะ
อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ อันนี้เป็นห้อง
ลองเปิด
ห้องห้องสุขา
อ่าอันนี้เป็นสุขาใช่แล้ว
อันนี้เป็นห้องอาบน้ำ
แล้วก็อันนี้อาบน้ำ
โอ้ใหญ่เลยนะห้องอาบน้ำเนี่ย
ใช่ก็เมื่อก่อนก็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 มาอาบที่นี่นะ
โอ้โหน้องๆเพน
อาบน้ำกำลังจะทำใหม่เดือนพฤศจิกา
ค่ะ
โอ้โหใหญ่โตเลยอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าก็มีห้องน้ำอื่นนะคะใช่ไหมคะพี่ดำเพราะ
มีมีห้องห้องสุขาทั้งหมดสามที่
ห้องอืมบ้านใหญ่
อันนี้เป็นห้องดำกับพี่โจ อันนี้เป็นห้องแขก
ห้องสีฟ้า
ห้องสีฟ้า สามเตียงแล้วตอนนี้มีเตียงข้างบนข้างล่างด้วย
อื ม
มีมีมี Angry Bird ด้วย
<laughs> ไปเลย ไปเลยดีกว่าวันนี้นะคะนัดกับพี่ดำ
ทานอาหารไทย
ถูกต้องจริงนัดกันแบบ ดิบดีทุกอย่างแล้วก็บอกเลยว่าอยากจะทานอะไรซึ่งเมนูที่อยากทานก็คือไข่เจียวแบบไทยๆและ อาหารโปรดของครูแปงคือ ยำปลากระป๋อง
ยำปลากระป๋อง
ที่คิดถึงอยู่เสมอ
และพี่ดำก็ทำ ไก่ผัดกะเพรา
ว้าว
คือจะบอกว่ามามาที่ออสเตรียหากินไม่ได้นะครับต้องมาบ้านที่ร้านเท่านั้น
เดี๋ยวพี่ดำขออนุญาตเนาะ
ค่ะ
เตาเสียงจิ๊ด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 แล้วพี่ทำไก่
ได้ ได้เลยค่ะ อืม ไม่ได้ทานอาหารไทยมาต้องหลายวันค่ะมาแถวเซาสแกมเบอร์กุดเนี่ยมันจะเป็นเมืองเล็กๆหมู่บ้านเล็กๆไม่ได้มีอาหาร Asian เยอะนะคะได้มาทานวันนี้ฝีมือพี่ดำไข่เจียวไทยๆโอ้โหคิดถึงมากมาดูเมนูกันนะคะมีไข่เจียว
ไข่เจียว
มีปลากระป๋องยำปลากระป๋องนะคะ
หาไม่ได้นะบอกให้ที่นี่
ถูกต้อง
ผัดกะเพราไก่
คุณแปงเคยกิน
หมายหมายหมายความว่าที่ประเทศเนี่ยหากินยากมากเลยต้องเป็นบ้านพี่ดำ
พี่แปง ทานตั้งแต่สี่ปีที่แล้วติดใจยันถึงทุกวันนี้นะ
ใช่ผมจำได้
อันนี้ดีใจมากค่ะกะเพราไก่ค่ะ
โอ้ wonderful
แล้วก็พี่ดำบอกว่าพอดีว่าวันนี้อยู่กันหลายคนแล้วไก่มีเยอะก็เลยแบ่งมาทำเป็นเหมือนไก่ผัดน้ำปลาค่ะคล้ายๆ
ฮะ
ใช่
พวกไก่รวนอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
ไก่รวนนะ
โอ
ค่ะแล้วก็อันนี้
ไก่ผัดน้ำปลาสลัด
้
สลัดเป็นผักนะคะให้เรามีไฟเบอร์บ้าง
ครับ
แล้วก็ที่ดีใจมากไม่ได้ทานมานานหลายวัน
ไรซ์
ข้าวค่ะ
ที่นี่ถ้าเกิดว่าไม่มาพี่บ้านไม่ได้มาบ้านพี่ดำก็ขนมปังนะครับใช่ไหม
ใช่แล้ว
อืม
อืม
นี่ครับฝีมือแม่ครัวครับ
ทำข้าวใส่ผัก
พี่ดำของเราเอ้
มามาซาบวกพูดถึงซาบวกตลอดก็นึกถึงพี่ดำตลอด
ย
จริงๆนะคะ พูดถึงซาบวกเราต้องมีพี่ดำ อืม วันนี้ดีใจที่ได้
จะมาซาบวกนึกถึงพี่ดำไว้นะครับ
ใช่แล้วก็ได้กลับมาเจอพี่ดำพี่โจอีกครั้งแบบดีใจแล้วก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆจริงๆนะคะ
So here, be careful about bone.
ใคร ที่ จะแวะมาซาลซ์บวร์ก
Ja, die sind Knochen drin, gell?
มา บ้านพี่ดำได้เลยค่ะอบอุ่นปลอดภัยอาหารอร่อยค่ะแล้วก็ได้มิตรภาพดีๆดีๆกลับไปด้วยนะคะ
Aufpassen.
กีตาร์ครับ พี่ดำฝากของให้กีตาร์นะครับ เชิญครับพี่ดำครับ
นี่ไงกีตาร์ป้าดำซื้อ อ่าเขาเรียกว่าช็อกโกแลตโมซาร์ท เป็นของฝากประจำเมืองซานส์บวร์กโอเคป้าดำฝากไปให้น้องกีตาร์ชิม ถ้าน้องโตโอกาสกลับมาซื้อเองนะลูก โอเค
<laughs> ขอบคุณค่ะ
เป็นเด็กดีนะครับ
อืม
สวัสดีลูก ว่าอยู่หลายครั้งขอขอบคุณกัน
ขอบคุณพี่ดำที่มาส่งเราถึงสถานีเลยนะครับ ขากลับนะ
ขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนนะจ๊ะ เดินทางปลอดภัยเที่ยวกันให้สนุก
ครับ
มีโอกาสกลับมาแล้วพาลูกกีตาร์มาด้วย
ค่ะ
นะจ๊ะ โอเค
พี่ดำขอบคุณค่ะรักษาสุขภาพนะคะ
ขอบคุณค่ะเช่นกันนะคะ
แล้วก็คุยกันเรื่อยๆเหมือนเดิมเหมือนเหมือนเดิมเหมือนที่เราคุยกัน
ที่ผ่านมาก็ไม่เคยขาดการติดต่อเนาะ
ถูกต้องเลยสี่ห้าห้า ห้า